ประทับใจตรงนี้นะฮะอยากให้เล่าความ ความตั้งใจ ผมก็นึกถึงเอ๊ะคุณเอ๋ก็ป่วยนะแต่ก็พยายามมาทุ่มเท แล้วนึกถึงนึกถึงในหลวงในหลวงท่านก็ป่วย ท่านก็ทรงงานไม่หยุดเหมือนกัน นะฮะ
ค่ะ
มันตรงประเด็นที่อยากอยากจะถามและอยากจะให้เล่านะฮะ คือคือคือทำความเข้าใจไว้ก่อนที่อยากให้คุณเอ๋เตรียมเตรียมเล่าเรื่องนี้นะฮะ
อืม
พอพอได้ไหมฮะสักสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้
ฉันอ่า
อืมอืม
ไม่ไม่ ไม่ดีกว่านะคะเดี๋ยวคุณลุงต้อง
อาจารย์ช่วย
แรงมันก็ลักษณะว่าแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้คุณเอ๋ทุ่มเทนะทั้งทั้งที่ร่างกายก็ก็ป่วยนะฮะ ก็ยังอุตส่าห์มานะฮะ
เอา
เพราะการเดินทางมาแล้วก็มาต้องมายืนต้องมาทำกิจกรรมนี่ก็ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะฮะ
แล้วเพิ่มเติม อืม
แต่คุณเอ๋ก็ยังมาเนี่ยอยากให้อยากให้ให้ทราบว่าแรงบันดาลใจอะไรถึงจึงมานะฮะ
อ่าท่าน
เล่าอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้
ได้เนาะ
อ่านะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มรายการผมก็จะสวัสดีครับคุณเอ๋ไงนั่นแสดงว่าผมเริ่มบันทึกเสียงแล้วนะฮะ
ค่ะ
เข้าใจนะฮะ ครับครับโอเคครับพร้อมยังครับ
เอ่อ เดี๋ยวนะกระทันหันนึกไม่ออกเดี๋ยวแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถามนานก็ได้
ครับ
เอาได้ค่ะได้ได้
คุณเอ๋พูดสบายๆเลยนะฮะเพราะเราจะตัดต่อให้นะฮะ พูดสบายๆเลยไม่ต้องกลัวว่าคำพูดไม่จะหลุดงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดออกให้นะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเริ่มนะครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ ผมได้เคยไปร่วมกิจกรรมที่โรงพยาบาลศิริราชนะก็วันนั้นได้มีโอกาสพบคุณเอ๋นะฮะ ก็ยังเป็นภาพที่ประทับใจมาตลอด ที่ประทับใจก็คือเห็นคุณเอ๋เนี่ยป่วยด้วยนะ อ่าป่วยแล้วโดยกระทั่งรู้ว่าคุณคุณเอ๋เนี่ยป่วยเป็นเป็นอะไร ก็ยังนึกประทับใจโอ้นี่ขนาดป่วยเนี่ยยังอุตส่าห์ทุ่มเทแล้วมาทราบว่ามาเป็นประจำเลย มีแรงบันดาลใจอะไรครับที่ทำให้คุณเอ๋ได้ทุ่มเทขนาดนี้ครับ
อืมอย่างแรกเลยก็คือ เห็นเห็น ความรักอะค่ะความรัก
อืมอืม
พระองค์ท่านมีต่อพระสงฆ์นิกรอะนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็จริงๆท่านลำบากกว่าเรามากเลยท่านก็ยังทำทำมาเป็นระยะเวลานานมากๆตั้งแต่เราตีความไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วจริงๆกิจกรรมนี้มันก็เป็นเป็นกิจกรรมที่ มันไม่ได้ไม่ได้ จริงๆมันไม่ได้เป็นส่วนเศษเสี้ยวของที่ทำเลยอะค่ะ
อืมครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีส่วนทำอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้ใครๆออกมาช่วยกันทำเพราะว่า
ครับ
สำคัญเลยก็คือเป็นกำลังใจให้พระองค์ท่าน
ครับ